ทุกคนคะเดี๋ยวจะพาชม มะขามเทศค่ะ มะเขือ
เอาฮาเอาฮาแต่เช้าแล้ว
มะเขือเทศ ไม่เพราะมะขามเทศเป็นคนถือกล้องแล้ว มะเขือเทศจ้ะ
แดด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 จึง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 
โอเคเดี๋ยวดูกัน
มีความสุขค่ะ
จะมาอวดมะเขือเทศหน่อยนะคะ ดูค่ะอันนี้หนึ่งต้น ไอ้ไอ้ที่กำลังเหลืองก็เหลืองไอ้ที่กำลังติดลูกไอ้ก็ติด นี่ต้นหนึ่ง ค่ะ ตอนนั้นเกือบแล้วเกือบถอนทิ้งเลย เอ๊ะทำไมมันไม่ออกสักที นี่ค่ะ นี่มะเขือเทศเมื่อกี้เห็นอะไรอะไรอะไรเทศๆสักอย่าง มะขามเทศ เนี่ย ได้กินได้เด้ นี่ฮะเห็นไหมฮะ ตอนเตี้ยๆก็ยังได้กิน โอ้ยดีใจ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  ต้นน้อยๆนี้ก็ออกลูกออกหน่วยเต็มเลย โอ้ตรงนี้ยิงดก ลูกใหญ่อะเนี่ย นี่ นะฮะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยอันนี้น่าจะเป็นราชินีค่ะ ราชินีคือต้นสูงนี่ค่ะติดละ ติดช่อติดอะไรข้างบน ติดลูก โอ้หนูราชินีกำลังติดลูกเต็มเลย เนี่ยอยู่ด้านบนเห็นไหม โอ้มันขึ้นไปถึงนู่นละ ถึงสแลนข้างบนนู่นนะฮะ ติดเต็มเลย อ้าวแตกใหญ่แตกน้อยเลยทีนี้เอ้ยจะกินทันไหมเนาะ อืม นักใจแท้ๆจะกินทันหรือไม่ทันเนี่ยนะ โอ้ยดูตรงนี้เถอะ ทุกคนจ๋าดูตรงนี้เลย เถอะ อืม มันแอบขึ้นเด้อ โอ้ ต้นนี้เหลืองๆยังออกลูกระจับเลยนะ ดูค่ะทุกคน อันที่ซุกคาต้นก็เด็ดกินไป กินเปล่าๆเลยแหละ ดูค่ะ ให้ชม โอ้ย เอาความสุขมาเผื่อแผ่ <laughs> เฮ้ย